อะไรเนี่ย ใครเนี่ย
<laughs> ใครอะลูกหน้าตาเป็นไงลูกสวัสดีค่ะ PhingPhing วันนี้ PhingPhing ได้ของเล่นอะไรอะลูก
หุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้หุ่นยนต์ Super Hero เหรอคุณลุงส่งมาให้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ว้าวมีหน้ากากเปิดได้ด้วย
ใช่ใช่
ใครไหนไหนหันมาดูซิหันมาดูซิหันมาดูซิหันใครใครใคร <laughs> พระเอกหล่อ Super Hero เปิดได้ด้วยมีไฟได้ด้วยนะครับใส่ถ่าน3ก้อน
มีจะเต้นกับอันนี้คนนี้
ใส่ทางนี้ ว้าว โอ้โห <laughs> เอาแล้วเอาแล้วโยกได้ด้วยโยกได้ด้วย โอ้โห โอ้โหโยกได้ด้วยโอ้โห โอ้โห <laughs> โยกตามได้ด้วยนะครับ Super Hero เป็นของเล่นเด็ก โอ้โห มีไฟที่หน้าตามีไฟที่ตาด้วยใช่ไหมลูก
จะเปิด
อ๋อดันขึ้นเหรอ นี่กล่องนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่
ใคร
<laughs>
สามารถเปิดได้นะคะ
สามารถเปิดได้ไหนพิงบอกหน่อยสิเล่นยังไงอะลูก เปิดตรงไหนได้บ้างคะลูก เปิดตรงไหนบ้างได้บ้าง
ข้างหลัง
อ๋อสวิตช์มันอยู่ข้างหลังเหรอลูก
ใช่
ไหนสวิตช์ไฟอยู่ข้างไหนคะ off off on อยู่ไหนลูกปิดเปิด
นี่สีน้ำ นี่มันปิด
อ๋อปิดได้เปิดด้านหลังว้าวเปิดปุ๊บมีไฟขึ้นเลยครับเสมือนจริงเลยโอ้โห 2 3
ไปเลย
ใครจะสู้กับฉัน
ไปช่วยฉันหน่อย
เอามานี่เลยมาสู้กับฉันเลยโอ้ นี่ ไอ้เจ้าฮีโร่น้อยตัวแดงหันหลังมันเนี่ยหันหลังให้ฉันเดี๋ยวฉันพ่นไฟใส่ก้นแกเลย เฮ้ยมันไม่เป็นไรแฮะ อะไรเนี่ยสงสัยมันมีเสื้อเกราะดีหน้ากากดีแน่เลยไหนดูขอดูเสื้อหน้ากากหน่อยสิเป็นยังไงไหนขอดูหน่อย มีไฟได้ข่าวว่าเจ้ามีไฟทั้งตาแล้วโอ้โห จริงด้วยโอ้โห สวยจังสวยจังหันมาอีกทีสิ
ต้องเอง
ฮีโร่น้อยน่ารักจังเลย ฮีโร่น้อยว้าวมีไฟที่ตาด้วย จึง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 มาแล้วฉันมาอีกแล้วนี่ฉันไม่ทำร้ายเธอแล้วแหละเราเป็นเพื่อนกันดีไหม ได้ไหม เรามาเต้นแข่งกันไหมล่ะ ฉันได้ข่าวว่าเธอเต้นเก่งนะ จริงหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อย
One, two, three, four.
ชี้ โอ้โห เต้นให้ฉันเห็นหน้าหน่อยสิ เต้นให้ฉันเห็นหน้าหน่อย หันมานี่ขยับอีก โอ้โหให้เห็นหน้าหน่อยให้เห็นหน้าหน่อย เจ้าเด็กหญิง น้อยขี่เป็ดมาเที่ยว โอ้ยที่นี่สวยจังเลยโอ้ย เราจะไปไหนดีเนี่ย เจ้าเป็ดน้อยเราไปไหนดี เราไปเที่ยวที่ไหนดีนะ และแล้วระหว่างที่เด็กหญิงคนนั้นกำลังนั่งเป็ดน้อยเที่ยวอยู่ก็ไปเจอเจ้ายีราฟตัวใหญ่ เฮ้ย เจ้ายีราฟตัวใหญ่แล้วนะใช่แล้วข้าเจอเจ้าเจ้าอะเสียงอะไรอ่ะ เจ้าจะไปไหนหรอฉันจะกินเจ้านะช่วยฉันด้วยฮีโร่ช่วยฉันด้วยฮีโร่ช่วยฉันด้วยไม่ได้หรอกฉันจะกินก่อน ไอตัวประหลาดน้อย ไอตัวสีแดงน้อยเจ้าเป็นใครเหรอ เจ้าคือฮีโร่เหรอ
กาซี
ไม่ได้หรอกสู้ปากฉันไม่ได้ปากฉันใหญ่ฉันจะกัดแขนเธอ แสงมีแสงทำไมแสงฝ่ามือเจ้ามันแรงขนาดนี้โอ้โหเจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ย เจ้าคือใครเหรอบอกฉันหน่อยสิ เจ้าคือใคร ซุปเปอร์ฮีโร่น้อยเหรอ โอ้โห ไหนมาลองกันสักตั้งเนี่ย
เราไปเต้นกันไหม
เต้นเหรอได้ได้ได้ไหนลองสิ
One, two, three.
โอ้ยเธอเต้นได้ด้วยเหรออ๋อฉันก็เต้นได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะอ้าวหยุดทำไมอ่ะ หยุดทำไม เจ้าจะไปแล้วเหรอ เจ้าหอกได้แล้ว
ครับ
เอาเป็ดไปด้วยอ่ะ อ๋อ วันหน้าเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย และแล้วเจ้า Super Hero ก็พาเด็กหญิงและเป็ดน้อยเหาะ
ครับ
ไปอย่างปลอดภัย